ใช้ตะเกียบ คีบเห็ด ใส่หม้อ ใช้มือ หยิบเห็ด ใส่หม้อ ใช้ตะเกียบ คีบวุ้นเส้น ใส่หม้อ ใช้มือ หยิบวุ้นเส้น ใส่หม้อ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai มาเจอกับ Riam ใน Easy Thai ภาษาไทยง่ายจัง ในประเทศไทย มีร้านบุฟเฟ่เยอะมากๆ มีบุฟเฟ่ชาบู พูดได้สองอย่าง บุฟเฟ่ชาบู ชาบูบุฟเฟ่ บุฟเฟ่หมูกระทะ หมูกระทะบุฟเฟ่ บุฟเฟ่ทะเลเผา ทะเลเผาบุฟเฟ่ บุฟเฟ่ขนมจีน ขนมจีนบุฟเฟ่ Riam ชอบกิน บุฟเฟ่ชาบู Riam ชอบกิน บุฟเฟ่หมูกระทะ ไปที่ร้านชาบู ไปที่ร้านบุฟเฟ่ชาบู ไปที่ร้านชาบูบุฟเฟ่ Riam เดินเข้าไปในร้าน Riam เดิน เข้าไปในร้านบุฟเฟ่ชาบู พนักงานถามว่า กี่คนคะ มากี่คนคะ กี่ท่านคะ มากี่ท่านคะ พนักงานถามโต๊ะที่หนึ่ง กี่คนคะ โต๊ะที่หนึ่งตอบว่า สามคน มาสามคน พนักงานถามโต๊ะที่สอง มากี่คนคะ โต๊ะที่สองตอบว่า สองค่ะ สองคนค่ะ มาสองคนค่ะ พนักงานถามโต๊ะที่สาม กี่ท่านคะ โต๊ะที่สามตอบว่า ห้าครับ ห้าคนครับ มาห้าคนครับ พนักงานถามโต๊ะที่สี่ มากี่ท่านคะ โต๊ะที่สี่ตอบว่า หนึ่งค่ะ หนึ่งคนค่ะ คนเดียวค่ะ มาหนึ่งคนค่ะ มาคนเดียวค่ะ พนักงานถามโต๊ะที่หนึ่งว่า เอาน้ำซุปอะไร ในร้านบุฟเฟ่ชาบู มีสี่น้ำซุป มีน้ำข้น น้ำใส หม่าล่า ต้มยำ พนักงานถามโต๊ะที่หนึ่ง เอาน้ำซุปอะไร เอาน้ำซุปอะไรคะ เลือกได้ สองน้ำซุปค่ะ โต๊ะที่หนึ่งบอกว่า เอาน้ำข้นกับน้ำใส พนักงานถามโต๊ะที่สอง เอาน้ำซุปอะไรคะ โต๊ะที่สองบอกว่า เอาน้ำข้นกับหม่าล่า พนักงานถามโต๊ะที่สาม เอาน้ำซุปอะไรครับ โต๊ะที่สามบอกว่า เอาน้ำใสกับต้มยำ พนักงานถามโต๊ะที่สี่ เอาน้ำซุปอะไรครับ โต๊ะที่สี่ตอบว่า เอาหม่าล่ากับต้มยำ ทุกๆคนเดิน เดินไปดูอาหาร ใช้มือ มือ ใช้มือ หยิบถาด ถาดคอนโด ถาดใส่อาหาร ถาดชาบู ถาดสุกี้ หรือพูดสั้นๆ ถาด ใช้มือ หยิบถาด หยิบ ถาดหมูสไลด์ หยิบ ถาดเนื้อสไลด์ หยิบหมูสไลด์สองถาด หยิบถาดหมูสไลด์สองถาด หยิบเนื้อสไลด์สามถาด หยิบถาดเนื้อสไลด์สามถาด มือ ใช้มือ หยิบจาน ใช้มือ หยิบถ้วย หยิบที่คีบอาหาร หยิบทัพพี หยิบกระบวย หยิบที่ตักน้ำแข็ง ที่คีบอาหาร ใช้ที่คีบอาหาร คีบซูชิ ใส่จาน ใช้ที่คีบอาหาร คีบปอเปี๊ยะ ใส่จาน คีบผัก ใส่ตะกร้า คีบเห็ด ใส่ตะกร้า คีบวุ้นเส้น ใส่ตะกร้า ทัพพี ใช้ทัพพี ตักข้าวผัด ใช้ทัพพี ตักข้าวผัดใส่จาน ตักยำใส่จาน ตักส้มตำใส่จาน กระบวย ใช้กระบวย ตักต้มยำใส่ถ้วย ใช้กระบวย ตักน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ถ้วย ตักน้ำจิ้มสุกี้ใส่ถ้วย ที่ตักน้ำแข็ง ที่ตักน้ำแข็ง ใช้ที่ตักน้ำแข็ง ตักน้ำแข็งใส่แก้ว ไม่มีที่ตักน้ำแข็ง หยิบแก้ว กดน้ำแข็ง กดน้ำโค้ก กดน้ำพั้นช์ กดน้ำส้ม วางถาดบนโต๊ะ วางจานบนโต๊ะ วางถ้วยบนโต๊ะ วางแก้วบนโต๊ะ ตะเกียบ ใช้ตะเกียบ คีบซูชิ ใช้ตะเกียบคีบซูชิ กิน ใช้ตะเกียบคีบปอเปี๊ยะ กิน คีบเห็ดใส่หม้อ คีบหมูสไลด์ใส่หม้อ คีบเนื้อสไลด์ใส่หม้อ ใช้ตะเกียบคีบเห็ดใส่หม้อ ใช้มือหยิบเห็ดใส่หม้อ ใช้ตะเกียบคีบวุ้นเส้นใส่หม้อ ใช้มือ หยิบวุ้นเส้น ใส่หม้อ ใช้ตะเกียบ คีบ หมูสไลด์ ใส่จาน เอามือ หยิบหมูสไลด์ในหม้อ ใส่จานไม่ได้ ร้อน ใช้ตะเกียบคีบหมูสไลด์ใส่จาน ใช้ตะเกียบคีบหมูสไลด์ จิ้มน้ำจิ้ม กิน อร่อย ร้อน เผ็ด เผ็ด ช้อน ใช้ช้อน ตักน้ำซุป กิน อร่อย ร้อน ใช้ช้อน ตัก ข้าวผัด กิน ข้าวผัด อร่อย กิน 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 อิ่ม อิ่มมากๆ เดินไปที่แคชเชียร์ เดินไปที่จุดชำระเงิน บอกพนักงาน โต๊ะสี่ค่ะ จ่ายเงิน โต๊ะสี่ค่ะ คิดเงิน โต๊ะสี่ค่ะ พนักงานบอกว่า สองร้อยห้าสิบเก้าบาท มีเงินสด จ่ายเงินสด ไม่มีเงินสด สแกนจ่าย ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ เจอกับ Riam ในคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย